กระแสน้ำเกินแรงต้าน พนังกั้นน้ำรั่วแล้ว ทะลักเข้าหมู่บ้าน พนังกั้นน้ำรั่ว น้ำท่วม 5 อำเภอ เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 64 ที่บริเวณพนังกั้นน้ำริมเจ้าพระยา หมู่ 3 ตำบลจระเข้ร้อง อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง ได้เกิดกระแสน้ำเจ้าพระยาไหลมุดพนังกั้นน้ำเข้าบ้านเรือนประชาชน ในพื้นที่หมู่ 3 โดยมีเจ้าหน้าที่เทศบาลได้เร่งทำการป้องกัน โดยนำรถแบ็คโฮพร้อมด้วยกระสอบทรายบิ๊กแบ็คเข้าอุดรอยรั่วบริเวณพนังกั้นน้ำเจ้าพระยาอย่างเร่งด่วน เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้ามาเป็นวงกว้าง นายโสพลงามรุ่งโรจน์หรือกำนันบอยเล่าให้ฟังว่ากระแสน้ำเจ้าพระยาได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้มีการรั่วซึมและน้ำผุดเข้ามาตามแนวพนังกั้นน้ำหลายจุด โดยทางเทศบาลตำบลไชโยได้ทำการต่อเสาเข็มไม้ริมพนังกั้นน้ำแล้วนำกระสอบทรายเข้าทำการอุดรอยรั่วน้ำผุดแต่เกินต้านทานในช่วงรุ่งเช้าของวันนี้ได้เกิดถนนยุบลงและได้มีกระแสน้ำไหลทะลุข้ามมาในพื้นที่หมู่บ้านประชาชนได้รับผลกระทบแล้ว โดยทางเทศบาลตำบลไชโยได้เร่งนำกระสอบทรายบิ๊กแบ็คเข้าอุดรอยรั่วเพื่อป้องกันน้ำขยายวงกว้าง ด้านสถานการณ์ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านจังหวัดอ่างทอง พบว่ายังมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง สถานี C7A มีระดับน้ำสูง 9.29 เมตร จากระดับตลิ่งที่มีพนังกั้นน้ำ 10 เมตร มีกระแสน้ำไหลผ่าน 2,555 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งเหลือไม่ถึง 40 เซนติเมตร มวลน้ำก็จะล้นพนังกั้นน้ำแล้ว และมีบางจุดที่วิกฤตเหลือไม่ถึง 10 เซนติเมตร ซึ่งในพื้นที่จังหวัดอ่างทองได้รับผลกระทบจำนวน 5 อำเภอ 36 ตำบล 143 หมู่บ้าน 3,443 ครัวเรือน อำเภอป่าโมก อำเภอวิเศษชัยชาญ อำเภอไชโย อำเภอเมือง และอำเภอสามโก้ พื้นที่การเกษตรจำนวน 5 อำเภอ 30 ตำบล 201 หมู่บ้าน 19,520.25 ไร่ อำเภอป่าโมก อำเภอวิเศษชัยชาญ อำเภอเมือง อำเภอแสวงหา และอำเภอสามโก้ อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับทุกพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท .com ค่ะ